คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ ก็วันนี้เข้ามาสู่ อี พี ที่สาม สำหรับหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสูตร วันนี้นะครับจะเข้าอีกหรือเปล่า เราเข้ามาแล้วนะสองงวดนะครับ คือสูตร ยี่สิบห้า ประตูนะครับ ยี่สิบห้า ประตูท่านท่านที่เข้ามาดูนะครับ ชอบเลขไหนก็สามารถเลือกไปได้นะครับ เราก็เข้ามาตรงๆนะครับสองงวดแล้วนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นะครับ เรามีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ท่านจะได้รับชมได้อย่างทันท่วงทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ทุกๆวันนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ไปพบกับ ยี่สิบห้า ประตูหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดถัดไปนะครับ นั่นก็เข้ามาแล้วเหมือนกันสองงวดนะครับ สองงวดตรงๆนะครับ ยี่สิบห้า ประตูนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ อ่าหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สูตรแรกนะครับ สูตรแรกก็คือสูตรเด่นบน เด่นบนนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยเรามาหาสูตรเด่นบนกันก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสี่ตัวตรงได้แก่ เก้า แปด แปด เจ็ด สามตัว แปด แปด เจ็ด สองตัวบน แปด เจ็ด และสองตัวล่าง เก้า แปด นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของหวยลาวพัฒนา นะครับสองตัวบนนะครับสองตัวบน นะครับ อ่ะสูตรนะครับสูตรเด่นบนนะครับเด่นบนนะครับสูตรแรกนะครับสูตรเด่นบนนะครับ หลักร้อยนะครับบวกกับสิบบนนะครับแล้วก็บวกกับเลขเก้าคงที่นะครับ ก็ร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือเลขแปดนั่นเองนะครับสิบบนนะครับนี่นะครับสิบบนก็คือเลขแปดเหมือนกันนะครับแล้วก็บวกกับเลขเก้าคงที่นะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับสิบหกบวกเก้า ก็เป็นยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าตัดหลักสิบออกไปก็เหลือเลขห้านะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เก็บไว้เลยนะครับเด่นบนนะครับห้า หก เจ็ดเดี๋ยวเรานำไปตัดตอนหลังนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ไปดูสูตรถัดไปครับ สูตรแต้มบนนะครับใช้สองสูตรนะครับชนกันเลยนะครับ สูตรแต้มบนใช้สองสูตรชนกันนะครับ อ่ามาดูกันนะครับสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่ง หลักร้อยบวกสิบแล้วก็บวกหน่วยนะครับร้อยก็คือแปดนะครับสิบก็คือแปด แล้วก็นี่ครับหน่วยก็คือเจ็ดนะครับ ก็จะได้แปด แปด แปดบวกแปดบวกเจ็ดนะครับ รวมกันแล้วก็ แปด สอง สิบหกนะครับ เจ็ดก็เป็นยี่สิบสามตัดสิบหลักสิบออกไปก็เหลือสามนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นสองนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นสอง แล้วก็สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับแหมลืมไปตัวหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับได้สูตรที่หนึ่งมาแล้วนะครับสาม สี่ ห้า ศูนย์ สอง สาม ครับ ต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองคือหน่วยบนบวกสิบล่างแล้วก็บวกเลขแปดคงที่ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เอา หน่วยบนนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับนี่เลขเจ็ดนะครับ หลักสิบล่างสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับบวกแปดคงที่เจ็ดบวก เก้าเป็นสิบหกนะครับสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ตัดหลักสิบออกไป ก็จะเหลือสี่ สี่บวกสามเป็น เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามเพราะฉะเพราะฉะนั้นนะครับสูตรที่สองเราก็จะได้ สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม อ่ะต่อไปนะครับต่อไป เราก็นำเลขที่ได้มาจากสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับมาชนสูตรกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองชนกับสี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม เลขที่เหมือนกันนะครับ เลขสามครับเอามาใส่นะครับ เลขสี่นะครับเอามาใส่ครับ แล้วก็เลขหนึ่ง ชนกันนะครับเอามาใส่ เพราะฉะนั้นสองสูตรนะครับชนกันเนี่ยเราจะได้เลขสาม สี่ หนึ่งเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดกับสูตรต่อไปนะครับ ต่อไปสูตรเด็ดของเรานะครับสูตรเด็ดของเราเข้ามาแล้วสองงวดนะครับ ก็เลือกชมเลขกันได้นะฮะ สูตรนี้เลยยี่สิบห้าประตูตรงๆบนนะครับยี่สิบห้าประตูสองตัวตรงๆนะครับบน สูตรก็คือนะครับ สูตรสิบบนบวก นะครับสิบบนก็คือหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างบวกกับเลขแปดคงที่นะครับ ก็หน่วยล่าง เพราะฉะนั้นหน่วยล่างก็คือเลขแปดบวกกับเลขแปดก็เป็นสิบหก สิบหกตัดหลักสิบออกไปเป็นหกนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือสามนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรสิบบนเราจะได้หก เจ็ด แปด เก้า สาม นะต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือสูตรหน่วยบนนะครับ สูตรหน่วยบน สูตรหน่วยบนของเรานะครับ ก็คือสิบล่างบวกกับเลขหก สิบล่างบวกกับเลขหก ก็สิบล่างนะครับ หลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้านั่นเองนะครับ เก้ามาบวกกับหกก็เป็นสิบห้า ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์ ศูนย์บวกสองก็เป็นสอง ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ สูตรหน่วยบน ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง เมื่อเราได้สองนี้มาแล้วนะครับ เรานำมาประกบกันนะครับ นำสิบบนประกบกับหน่วยล่างนะครับสิบบนก็จะอยู่เป็นหลักสิบนะครับ หน่วยล่างก็จะอยู่เป็นหลักหน่วย เพราะฉะนั้น เลขนะครับนำมาประกบกันเลยครับหก ห้า หก เจ็ด หก แปดนะครับ หก ศูนย์ หก สองนะครับเจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง แล้วก็แปด ห้า แปด เจ็ด แปด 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 ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ แล้วก็สาม สอง ได้มาแล้วนะครับยี่สิบห้าประตูนะครับชอบตัวไหนก็ลองเลือกไปดูกันได้นะครับสำหรับยี่สิบห้าประตู แต่เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่จับตัดเลขนะครับจับตัดเลขเด่นบนเพื่อให้เหลือตัวเลือกที่มันน้อยลงนะครับเพื่อให้เหลือตัวเลือกที่มันน้อยลงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่นะครับจับตัดเด่นบนเด่นบนที่เราเคยหามาแล้วนะครับนี่นะครับในสูตรแรกนะครับได้ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จับมาตัดเลยนะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับมีห้ามีหกมีเจ็ดมีไม้นะครับอ่าเนี่ยครับแถวแรกนะครับมีหกนะครับตัดลงมานะครับแถวสองนะครับมีเจ็ดนะครับตัดลงมานะครับแถวสาม นะครับแถวสามมีแปด ห้านะครับมีเลขห้านะครับแปด เจ็ดมีเลขเจ็ดนะครับ อ่าเก้า ห้ามีเลขห้านะครับเก้า เจ็ดมีเลขเจ็ด สาม ห้ามีเลขห้า สาม เจ็ดมีเลขเจ็ด นะครับ อ่าก็ได้ลงมานะครับนี่นะครับเป็นแปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด สาม ห้าแล้วก็สาม เจ็ดนะครับแล้วก็แถวหลักหก กับแถวหลักเจ็ดนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด เจ็ด ศูนย์แล้วก็เจ็ด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด สาม ห้าแล้วก็สาม เจ็ด เดี๋ยวเรานำเลขกลุ่มนี้ ไปตัดด้วยแต้มนะครับ แต้มที่เราเคยหากันมาแล้วนะครับ ตรงไหนเอ่ยนี่นะครับ สูตรแต้มนะครับ ที่เราเคยหากันมา เราได้ตัวนี้มาใช่ไหมครับสาม สี่ หนึ่งนะครับ เราได้ตัวนี้มาสาม สี่ หนึ่งเพราะฉะนั้นเราเอาเลขกลุ่มที่เราตัดด้วย นี่นะครับ ตัดด้วยเด่นบนมานะครับ ลงมาเลยนะครับ มาตัดด้วยแต้ม อะไรที่บวกกันแล้วได้แต้ม สาม สี่ แล้วก็หนึ่งนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ตัดสิบออกไปก็ได้ฐานหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับ ได้ครับ เป็นเด่นไปนะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามนะครับอ่าได้เหมือนกันนะครับ แต้มสาม หกบวกแปดเป็นสิบสี่ได้แต้มสี่นะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับ ได้แต้มสี่นะครับแปดบวกห้าเป็น สิบ สามนะครับ ได้แต้มสามแล้วก็เก้าบวก ห้าเป็นสิบสี่ก็ได้แต้มสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเด่นนะครับ เด่นของเราวันนี้นะครับ เด่นบนนะครับสองตัวบนหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับได้แก่เลขหกห้า หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด แปดห้า และก็เก้าห้านะครับ ส่วนตัวรองนะครับตัวรองเราลองไปดูซิว่า ในยี่สิบห้าประตูนะครับยี่สิบห้าประตูที่เราหาเนี่ยนะครับ เอามาตัดด้วยแต้มสาม สี่ แล้วก็หนึ่งนะครับยี่สิบห้าประตูนะครับเนี่ยนะครับที่เราหานะครับเอามาตัดด้วยแต้มสาม สี่ แล้วก็หนึ่งนะครับลองไปดูกันครับ อ่าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับอ้าวได้นะครับได้แต้มหนึ่งนะครับสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับได้แต้มหนึ่งเหมือนกันสามบวกศูนย์เป็นสามนะครับได้แต้มสามเพราะฉะนั้นลองเราได้เก้า สอง สาม แปดและก็สาม ศูนย์นะครับ ก็จบครับเบ็ดเสร็จนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ อ่าจบไปแล้วนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับสองตัวบนนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะโชคดีนะครับในงวดวันที่สี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตัวเด่นของเรานะครับตัวเด่นของเราได้แก่หก ห้า หก เจ็ด หก แปด เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แล้วก็เก้า ห้านะครับส่วนตัวรองก็คือเก้า สาม เก้า แปดและก็สาม ศูนย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสูตรที่เราเข้ากันมาสองงวดแล้วนะครับก็คือยี่สิบห้าประตูนะครับลองไปเลือกไปคัดกันดูนะครับก็เป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านนะครับ สำหรับหวยลาวงวดประจำวันที่สี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะครับนี่ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับถ้าเรามีคลิปต่อๆไปนะครับ เราก็จะได้ได้ได้รับชมนะครับได้รับชมกันได้อย่างทันท่วงทีเลยนะครับลงปุ๊บสั่นกระดิ่งไว้คลิปเด้งขึ้นมาให้เราได้ดูกันเลยนะครับ สำหรับทั้งหวยรัฐบาลไทยและก็หวยลาวนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ในการทำคลิปถัดๆไปนะครับก็ฝากด้วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ